ใครมีปัญหาอะไรจะนำเสนอให้นายกไปปรับปรุงแก้ไขก็เชิญได้เลยนะฮะ
ท่านครับ
ครับ
นี่คือคู่รักรัสเซียครับท่านครับแต่ตอนนี้คือสามีเขาเนี่ยพอดีหลังมีปัญหาครับท่าน
หลังเป็นอะไรฮะ
เป็นอะไรเส้นกระเด้าเป็นไงนะ
เออ หมอนรองกระดูก
เออเส้นกระดูก
ชีวิตของกูต้องเป็นอย่างเงี้ยเพราะมึงใช่ไหม
เอาคุณไปทำอะไร
ที่มึงมาอำกู เรื่องเที่ยว บาร์รัสเซีย นั่นนู่นนั่นนี่ จนเมียกูหอบลูกหนีไป มันอำจนเมียผมเนี่ยเชื่อแล้วครับ
แล้วนี่คือเมียใหม่เลยใช่ไหมฮะพูดไทยได้ไหม
บ่ได้บ่ได้
ช่วยผมหน่อยครับ
มีปัญหาอะไรครับ
ช่วยบอกผมหน่อยครับว่าบทเนี่ยผมพูดตรงไหนครับ สามแผ่นนี้ไม่มีขีดสักอันเลยครับ
บทอะไรฮะ การทำงานของผมนี่ไม่มีบทไม่มีสคริปต์นะฮะคือผมก็พูดตรงๆเลยเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปเขียนบทเขียนอะไรมาเลยคุณมีปัญหาอะไรคุณบอกได้เลย
คุณต้องเขียนให้ผมบ้างคุณไม่เห็นใจผมบ้างเหรอครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยเชิญเลย
อะคุณคิดดูนะฮะ ว่าผมเนี่ย
เอาแล้วกระเป๋าคุณเดี๋ยวก็หาย
มีปัญหาอะไรกันไหมครับ
ผมมีปัญหาครับ
ไม่เขามีปัญหากับเขาไหม
มีมึงเดี๋ยวมึงมี
ไอ้เวรเดี๋ยวก็ชวนน้องไป ชวนบอกน้องบอกท่านเลยท่านเรือเนาะเออ
ไปนั่งเฝ้า
ท่านครับ
เออมีอะไรฮะ
ไอ้จัดแล้วจับบัตร
เฮ้ยคุณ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  คุณครับนี่ นี่คุณยังไม่หยุดอีกเหรอเนี่ย
เขาคันครับเขาคัน
อ๋อ เกาอยู่
เกาเฉย
เรื่องของพวกคุณหมดแล้วใช่ไหมต่อไปเป็นเรื่องผมละ
เรื่องอะไรฮะ
ต้อยเอ้ย ทำไมมึงติดอกติดใจอะไรชอบให้กูเป็นตัวนายกนักหนาวะ กูถามหน่อยดิคนเก่าก็ให้กูเป็น
อ่า
กูก็มีโทรศัพท์ลึกลับมาบ่อยๆเหมือนกันในที่บ้านกูเนี่ย แล้วก็ให้กูเป็นท่านเศรษฐาอีก ส่วนสูงได้ มึงดูตรงไหนเนี่ยส่วนสูงกูเนี่ยเออถ้าพี่บอลมึงว่าไปอย่างไอ้เหี้ยเขาสูงก็เกือบสองเมตร
โอ้ย
แล้วมึงดูนี่กูไม่เท่าไหร่ไอ้สัตว์ดูหาบอดี้การ์ดมาให้กูที่ไอ้เหี้ย นี่สภาพนี่กูต้องโดนรวบไปกับมันป่ะเนี่ย ฮะดูดิเนี่ยแล้วดูดิไปยืนคุมเป็นไง อ้าวหลับไอ้หลับไอ้หลับไอ้สัตว์